รู้หรือไม่ว่าการแปรงฟันหลังการดื่มน้ำอัดลมทันทีนั้นเป็นอันตรายต่อตัวฟันครับ ผมจะมาเล่าให้กับแฟนคลับผู้ที่ชอบดื่มน้ำอัดลมได้ฟังนะครับ บางท่านเนี่ยเมื่อดื่มน้ำอัดลมเสร็จแล้วก็จะแปรงฟันทันทีเพราะว่ากลัวว่าฟันจะผุ จริง ๆ แล้วการแปรงฟันช่วยป้องกันฟันผุได้จริง แต่ว่าอาหารที่เป็นกรดไม่ว่าจะเป็นของหมักดองนะครับหรือว่าน้ำอัดลมแล้วก็แปรงฟันทันทีนั้นเนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยมีอัตราการสึกของฟันได้ไวมากยิ่งขึ้นครับเหตุผลก็คือว่าการทานอาหารที่เป็นกรดหรือว่าดื่มน้ำอัดลมเนี่ยจะทำให้ผิว enamel ของฟันเนี่ยมีความนิ่มตัวลงในทันทีนะครับซึ่งพอเราดื่มเสร็จปุ๊บแล้วไปแปรงฟันเลย เนื่องจากว่าเนื้อฟันที่มันนิ่มอยู่แล้วเนี่ยถูกแปรงฟันไปสีจะทำให้เกิดอาการสึกของฟันได้ไวขึ้น และมีอาการเสียวฟันอย่างชัดเจนเลยนะครับทีนี้ถามว่าแล้วจะทำยังไงนะครับวิธีการแก้ไขปัญหานี้ก็คือว่าคนไข้ยังสามารถที่จะดื่มน้ำอัดลมได้ตามปกติแหละครับไม่ผิดอะไร แต่อย่าเพิ่งแปรงฟันทันทีครับในทางหลักการแล้วเราจะบอกว่าให้พยายามบ้วนน้ำเยอะๆนะครับเพื่อให้ดึงค่า พี เอช ในปากที่ลดลงไปจากการที่ดื่มอาหารที่เป็นกรดเนี่ยนะครับดึงให้มันขึ้นมาเป็น พี เอช ที่เป็นกลางมากยิ่งขึ้น อาจจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นค่อยแปรงฟันแล้วตัวฟันจะไม่สึกครับดังนั้นท่านใดที่ชอบดื่มน้ำอัดลมนะครับดื่มได้นะครับดื่มเสร็จแล้วใช้วิธีการก็คือว่าบ้วนน้ำเยอะๆนะครับหรือว่าดื่มน้ำตามเยอะๆเพื่อให้ในช่องปากนั้นไม่มีความเป็นกรดเสร็จแล้วค่อยแปรงฟันตามปกติได้ครับแล้วฟันจะไม่สึกแล้วจะไม่มีอาการเสียวฟันครับ